เทศบาลนครอุบลราชธานีโดยนางสาวพิทยาชัยสงคราม นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี ขอเชิญเที่ยวงานประเพณีออกพรรษาไหลเรือไฟ ลอยกระทง ทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะ และแข่งเรือยาว เพื่ออนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่น โดยมีกิจกรรมวันที่ 29 ตุลาคม 2566 เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป ชมประเพณีไหลเรือไฟที่สวยงามตระการตา ทั้งประเภทประดับตกแต่งด้วยไฟฟ้าและตะเกียง และการประกวดกระทงขนาดใหญ่ที่ประดับตกแต่งสวยงาม และร่วมลอยกระทงในคืน 15 ค่ำเดือน 11 พร้อมชมการประกวดนางนพมาศ ณ ท่าน้ำวัดสุปัตตนารามวรวิหาร เช้าวันที่ 30 ตุลาคม 2566 เวลา 7 นาฬิกา เชิญร่วมพิธีทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะ ตักบาตรพระสงฆ์สามเณร 99 รูป ณ ท่าน้ำวัดหลวง ในส่วนวันที่ 4-5 พฤศจิกายน 2566 ชมการแข่งขันเรือยาว ณ ลำน้ำมูล ณ ท่าน้ำวัดสุปัตตนารามวรวิหาร สอบถามเพิ่มเติมได้ที่สำนักการศึกษา สำนักงานเทศบาลนครอุบลราชธานีแห่งใหม่ ในวันและเวลาราชการ โทรศัพท์ 045246061 ต่อ 139
เอาละไปยังคงเขียนทุนทีผลตลกตนาดูเอาฟังได้นะกันดีบ้าเอาละไปยอม